ถ้าคุณยังเจ็บจากเรื่องเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจ ทั้งที่เวลาก็ผ่านไปนานแล้ว นั่นไม่ใช่เพราะว่ายังมีใครบางคนทำร้ายคุณ แต่คุณต่างหากที่ยังไม่ให้อภัยตัวเองที่ยังเจ็บอยู่ การที่คุณไม่ให้อภัยตัวเอง แปลว่าคุณยอมรับการกระทำนั้น แต่มันคือการยอมรับพลังงานลบที่คุณเก็บไว้ในใจมาตลอด ตอนนี้ครับต้องตัดสินใจได้แล้ว ให้ตัวเองกลับมาเป็นอิสระ เพราะการให้อภัยคือการปลดปล่อยผู้ต้องขัง และตระหนักว่าผู้ต้องขังนั้นก็คือตัวคุณเอง วันนี้โอป้าจะพาคุณเรียนรู้แนวทางในการให้อภัยอย่างลึกซึ้ง ที่ไม่เพียงแค่ปลดปล่อยตัวคุณจากอดีตเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังชีวิตใหม่ได้จริง ข้อหนึ่ง การให้อภัยนั้นไม่ใช่เพื่อตัวเขาคนนั้นที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเอง หลายคนก็อาจจะคิดนะครับว่าการให้อภัยคือการปล่อยให้คนที่ทำเราเจ็บช้ำ คนทำผิดนั้นลอยนวล แต่ความจริงแล้วก็คือการที่เรานั้นแบกความโกรธ เสียใจก็คือการลงโทษตัวเองนั่นเอง ความเจ็บฝังใจไม่ได้ทำร้ายคนอื่นนะครับ แต่มันกัดกินหัวใจคุณต่างหากจากภายใน คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ แต่คุณเลือกได้ว่าจะแบกมันไว้หรือว่าวางลงแล้วถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ การให้อภัยไม่ต้องรอให้เขาขอโทษ เพราะพลังอยู่ในมือคุณ เมื่อคุณนั้นตัดสินใจให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น คุณกำลังหยุดเลือดออกในใจตัวเอง จงเขียนชื่อคนที่ทำให้คุณโกรธ เจ็บ เสียใจ แล้วเขียนต่อด้วยคำว่า ฉันให้อภัย เพราะฉันเลือดจะหายดี เปรียบเสมือนกับการที่คุณปลดโซ่ตรวนที่ล่ามขาคุณเอาไว้ แน่นอนครับว่ามันล่ามคุณมานาน คุณจำเป็นต้องตัดสินใจปลดปล่อยณตอนนี้ ข้อสอง แผลในใจจะไม่หาย ถ้าคุณนั้นยังไม่เลิกลูบมันทุกวัน เราอาจจะบอกว่าเราลืมแล้ว แต่ลึกๆแล้วเรายังคิดถึงมันอยู่ทุกคืน เพราะเราไม่ยอมปล่อยให้มันผ่านไปจริงๆ การนึกถึงความเจ็บช้ำน้ำใจ มันเหมือนกับการที่เราหยิบแผลเก่ามาเกาซ้ำให้เลือดมันออกซ้ำๆ ความคิดที่ว่าฉันไม่น่าโดนแบบนั้นเลย สิ่งนี้ไม่น่าเกิดกับฉันเลย มันคือดาบที่ย้อนแทงใจตัวเอง การให้อภัยคือการที่คุณนั้นบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ทำร้ายฉันอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องลืมอะไรครับ แต่คุณต้องยอมให้มันจบได้แล้ว จงเขียนสามประโยคที่คุณยังวนอยู่กับอดีต แล้วเปลี่ยนตอนจบใหม่ให้ใจคุณสงบ การให้อภัยนะครับ มันเหมือนกับการเย็บแผล ถ้าไม่ทำมันก็จะกลายเป็นแผลที่เจ็บทุกครั้งที่คุณมอง ข้อสาม การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนความหมายของมัน อดีตนั้นก็จะยังคงอยู่ แต่คุณเลือกได้ว่าจะเก็บมันไว้เป็นความเจ็บปวดหรือว่าบทเรียน ทุกเรื่องมีพลังซ่อนอยู่ในนั้น ถ้าคุณนั้นยอมเปิดใจดูและถอดบทเรียน ความเจ็บที่ให้อภัยแล้วจะกลายเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณ ไม่ใช่บาดแผลที่คอยทิ่มแทงใจคุณ เพราะฉะนั้นการให้อภัยคือการเปลี่ยนบทพูดในใจจากเขาทำลายฉัน เขาทำให้ฉันเสียใจ เป็นฉันโตขึ้นเพราะเขา ไม่มีใครย้อนเวลากลับไปได้ที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงตอนจบ แต่ว่าคุณสามารถที่จะถอดบทเรียนได้ว่าเรื่องนี้มันสอนอะไรคุณ ข้อสี่ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องกลับไปไว้ใจอีก หลายคนกลัวการให้อภัยเพราะคิดว่าจะต้องกลับไปเหมือนเดิม แต่ความจริงก็คือคุณสามารถให้อภัยได้โดยไม่กลับไป การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวคุณให้เป็นอิสระ มันคือการปล่อยใจไม่ใช่การเปิดประตูให้เขากลับมา ขอบเขตนั้นสำคัญพอๆกับความเมตตา คุณให้อภัยได้แม้จะตัดเขาออกจากชีวิตแล้ว ความรักที่แท้จริงคือจะต้องเริ่มจากรักและเคารพตัวเองซะก่อน จงพูดชัดๆว่าฉันให้อภัย แต่ฉันจะไม่ยอมให้เขาทำแบบเดิมกับฉันซ้ำอีก ข้อห้า การให้อภัยคือของขวัญที่คุณมอบให้กับจิตใจของตัวคุณเอง คนที่ได้รับประโยชน์จากการให้อภัยไม่ใช่เขานะครับ แต่คือคุณ เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่หยุดเจ็บ การให้อภัยคือการบอกกับหัวใจตัวเองว่า พอแล้วนะ จบแค่นี้ ความสงบสุขจะเริ่มต้นเมื่อคุณหยุดหมุนเรื่องเดิมซ้ำในหัวคุณ สมองกับร่างกายจะฟื้นตัว เมื่อคุณนั้นได้ปล่อยความเครียดออกไป คุณไม่จำเป็นต้องชนะ แค่ไม่ต้องเจ็บอีกต่อไปก็พอแล้ว จงนั่งเงียบๆและพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะให้ของขวัญตัวเอง คือการให้อภัยตัวเอง ข้อหก ถ้าคุณนั้นยังไม่ให้อภัย คุณก็จะตกเป็นเหยื่อของเรื่องเดิมซ้ำๆ คือเรื่องในอดีต ตราบใดก็ตามที่คุณยังโกรธ เรื่องนั้นก็จะควบคุมคุณอยู่ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นไปนานแล้ว และทุกครั้งที่คุณนึกถึงมัน คุณก็จะเจ็บอีกครั้ง คุณกำลังปล่อยให้เขามีอำนาจในใจคุณอีกครั้ง การให้อภัยคือการตัดวงจร เจ็บ จำ ซ้ำ ให้จบลงตรงที่คุณ การไม่ให้อภัยคือการที่คุณนั้นให้อำนาจกับเขา ยอมให้เขาชนะซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เขาไม่อยู่แล้วด้วยซ้ำ คุณจะต้องรีเฟรมตัวเอง ย้ายโฟกัส แล้วดึงพลังงานตัวเองกลับมาทันที ข้อเจ็ด การให้อภัยไม่จำเป็นต้องมีคำขอโทษ บางคนอาจจะไม่มีวันกลับมาขอโทษคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องรอเขา การรอคำขอโทษคือการมอบกุญแจความสงบให้มือคนอื่นนะครับ คุณมีสิทธิ์เลือกให้อภัยตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต ใครที่เขาไม่ยอมรับผิด ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องผิดตามไปด้วย และคุณก็ไม่ต้องรอเขา การให้อภัยคือการรีเคลมพื้นที่หัวใจคุณให้กลับมาเป็นของตัวเองอีกครั้ง จงเขียนจดหมายขอโทษแทนเขา และเผาหรือว่าฉีกทิ้ง เพื่อปลดปล่อยทุกอย่างออกจากใจของคุณ ข้อแปด การให้อภัยคือการปล่อยให้ปัจจุบันชนะเรื่องราวในอดีต อดีตนั้นไม่มีอยู่จริงแล้ว แต่มันยังมีอำนาจเพราะว่าเรายังยึดถือมันอยู่ คุณไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้จริง ถ้าคุณนั้นยังจมอยู่กับเรื่องเดิม การให้อภัยคือการตัดชื่อที่ผูกคุณไว้ในอดีต จิตใจที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง จะดึงดูดผู้คนพลังงานใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ที่สดใสกว่าเดิมเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ไม่มีใครสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้ายังขังตัวเองไว้ในบทละครเก่า จงลิสต์สิ่งที่คุณอยากจะมีในชีวิตในวันนี้ แล้วเขียนว่าฉันเลือกปัจจุบันมากกว่าอดีตไว้ข้างๆ ข้อเก้า การให้อภัยคือการที่คุณยอมรับว่าฉันมีค่ามากพอที่จะไม่เจ็บอีกต่อไป การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความเข้มแข็งในระดับที่สูงที่สุด คุณไม่ต้องวนอยู่ในพลังงานต่ำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองก็ได้ การยึดติดกับความเจ็บเอาไว้ไม่ได้ทำให้คุณเข้มแข็ง แต่มันทำให้คุณเหนื่อยใจเหนื่อยกาย การให้อภัยตัวเองและการให้อภัยผู้อื่นนั้นเป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับความสงบสุข คนที่ยกโทษได้ก็คือคนที่เคารพตัวเองที่สุด จงพูดกับตัวเองหน้ากระจกครับว่า ฉันให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น เพราะฉันรักตัวเองมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อสิบ ความแค้นก็คือไฟที่เผาแค่ตัวคุณไม่ใช่ตัวเขา คุณอาจจะคิดว่าการไม่ให้อภัยเขาเนี่ยคือการลงโทษเขาให้มันสาสม แต่จริงๆแล้วมันคือการลงโทษตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความแค้นจะทำลายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุข ความรัก ความมั่งคั่ง และพลังชีวิตของคุณเอง คนที่คุณโกรธและอาจจะลืมไปแล้ว แต่คุณก็ยังเผาใจตัวเองอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นการให้อภัยคือการดับไฟก่อนที่มันจะเผาทั้งชีวิตคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแพ้เพื่อให้อภัย คุณแค่ต้องเลือกจะไม่เจ็บอีกแค่นั้นพอ ข้อสิบเอ็ด การให้อภัยคือการเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลังเยียวยาและบำบัด แผลเก่านั้นไม่จำเป็นต้องซ่อนเอาไว้ แต่สามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจ พลังสองทางให้ผู้อื่นได้ คนที่ให้อภัยได้คือคนที่กลายเป็นผู้นำด้านจิตใจและอารมณ์ โดยไม่รู้ตัว แผลที่เยียวยาแล้วคือแรงบันดาลใจที่ทรงพลังที่สุด วันหนึ่งเรื่องราวเหล่านี้ครับจะกลายเป็นเรื่องราวที่คุณให้แรงบันดาลใจกับผู้คน การให้อภัยนั้นจะเปิดประตูให้คุณช่วยเหลือผู้อื่นจากประสบการณ์ของคุณ วันหนึ่งครับ เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ข้อสิบสอง การให้อภัยคือก้าวแรกของการหลงรักตัวเองอย่างแท้จริง คุณนั้นไม่อาจจะรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณนั้นยังมีมุมหนึ่งที่คุณยังลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า การให้อภัยไม่ใช่แค่เรื่องเขา แต่คือเรื่องของคุณกับหัวใจคุณต่างหาก ทุกครั้งที่คุณอนุญาตให้คุณปลดปล่อยความเจ็บปวดออกไป มันคือตอนที่คุณกำลังรักตัวเองมากขึ้น การรักตัวเองจริงๆ เริ่มจากการปล่อยสิ่งที่ทำร้ายเราออกจากหัวใจ ไม่มีความรักใดที่ลึกเท่ากับความรักที่เราให้อภัยตัวเอง และให้อภัยผู้อื่นได้ จงสร้างบทภาวนาเล็กๆ ในค่ำคืนนี้ครับ ขอให้ฉันเนี่ยให้อภัย ขอให้ฉันได้รักตัวเอง ขอให้ฉันได้สงบสุข ท่องเอาไว้ครับ แล้วตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อย่าลืมกดติดตามโอปป้าอิสานเอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอิสานได้เลย ขอบคุณมากครับ